สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงปฏิบัติตามแนวทางของการฝึกจิตภาวนาที่สันตสำนักจัดขึ้นทุกสัปดาห์แรกของเทศกาลมหาพรตจากโรงพยาบาล ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า มีนาคม และจะจบลงในวันที่ สิบสี่ มีนาคม การฝึกจิตภาวนาดังกล่าวได้รับการนำเสนอโดยคุณพ่อผู้ให้การเทศน์คนใหม่ของบ้านพระสันตะปาปา โรเบโต ปาโซรินี ซึ่งได้รับช่วงต่อจากพระคาร์ดินัล รานิเอโร กันตารามาซา พระบิดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ พี่ น้องทุกคน
Santo Padre,
ขอพระเจ้าประทาน
fratelli e sorelle tutti, il Signore vi dia pace.
สันติสุขแก่ท่านทั้ง หลาย และขอพระองค์ประทาน สันติสุข แก่ข้าพเจ้าด้วยเช่นกัน
Che ne dia un po' anche a me, che con questa meditazione provo a raccogliere la lunga e preziosa eredità di Padre Raniero Cantalamessa.
ในการฝึกจิต ภาวนานี้ ข้าพเจ้าจะพยายามสืบสาน มรดกอันล้ำค่าและยาวนาน ของคุณพ่อรานิเอโร กันตารามาซาอีกครั้ง โดยสถานที่ในการฝึกจิตภาวนาครั้งนี้ได้จัดขึ้นที่ห้องโถงเปาโลที่ หก และเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสันตสำนักก็ร่วมกันฝึกจิตภาวนาเป็นกลุ่ม ดังนั้นคาดว่ากิจกรรมของสำนักวาติกันจะลดลงในช่วงนี้ ในปีที่ผ่านมาทั้งสมเด็จพระสันตะปาปาและคณะผู้บริหารสันตสำนักจะเดินทางโดยรถบัสไปยังเมืองนอกกรุงโรม และทุกคนจะยกเลิกตารางกิจกรรมของตนเองเป็นเวลาเกือบหนึ่งสัปดาห์ อย่างไรก็ตาม ด้วยปัญหาการระบาดของโรคไข้หวัดนก และปัญหาด้านพระพลานามัยของสมเด็จพระสันตะปาปา ทำให้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา การฝึกจิตภาวนานั้นต้องเปลี่ยนมาจัดขึ้นที่นครรัฐวาติกัน